การเดินทางของแสง กลางหุบเขาที่หมอกหนาทึบแผ่คลุม มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อ สายรุ้ง หมู่บ้านแห่งนี้เหมือนหลุดออกมาจากความฝัน ผู้คนใช้ชีวิตภายใต้แสงอ่อนๆ ของตะเกียงคริสตัล ทุกคืน หมู่บ้านจะเงียบสงบ แต่ลึกๆ ในหัวใจของทุกคนยังคงรอคอยแสงสว่างที่แท้จริง เด็กชายชื่อ ลูมิน เป็นคนช่างสงสัยและรักการผจญภัย เขามักถามตัวเองเสมอว่า แสงสว่างแห่งมิตรภาพ ที่คนในหมู่บ้านพูดถึงนั้นมีจริงหรือไม่ วันหนึ่ง เขาตัดสินใจออกเดินทางพร้อมกับเฟเลรา นกตัวน้อยที่มีขนสีทองเปล่งประกาย เราจะหามันเจอไหมเฟเลรา ลูมินถามด้วยน้ำเสียงแฝงความหวัง เฟเลราร้องเบาๆ คล้ายตอบว่า ไปสิ การเดินทางของพวกเขาเริ่มต้นที่ป่าทึบ ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงกระซิบลึกลับจากลมที่พัดผ่านใบไม้ ลูมิน หัวเราะเบาๆ กับความคิดของตัวเองที่แอบหวาดกลัว เราต้องกล้าสิ ใช่ไหม เฟเลรา เขากล่าวพร้อมเดินต่อไป เมื่อถึงแม่น้ำเชี่ยวกราก ลูมินพบลูกกวางตัวหนึ่งกำลังพยายามหาทางข้าม เขาช่วยลูกกวางโดยไม่ลังเล และทันใดนั้น หินก้อนหนึ่งก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เหมือนรางวัลจากธรรมชาติที่มอบให้เขา ขอบคุณนะ ลูมินพูดพร้อมรอยยิ้มกว้าง ความมืดมิดของหมู่บ้านหายไป ผู้คนออกมามองแสงสว่างด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ลูมินเรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อาจเริ่มต้นจากการแบ่งปันสิ่งเล็กๆ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และนั่นคือมิตรภาพที่แท้จริง เรื่อง หมาป่า กับเต่าเพื่อนซี้ กลางป่าอันเงียบสงบ มีลำธารใสไหลผ่านหมาป่าผู้ว่องไว เดินมาดื่มน้ำตามปกติทันใดนั้น มันเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังเดินช้าๆอยู่ริมตลิ่ง หมาป่าหยุดมองแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงติดขบขัน เจ้าเต่าเดินช้าอย่างนี้ไม่กลัวข้ากินเจ้าเหรอ เต่าเงยหน้าขึ้นมองหมาป่าแล้วตอบอย่างไม่สะทกสะท้าน ถ้าเจ้าหมาป่ามีเวลาไล่จับข้า ข้าก็ยินดีให้เจ้าไล่ แต่ข้าว่าข้าเดินช้าเพราะข้ารู้ว่าจะไปไหน เจ้าหมาป่าเคยคิดหรือเปล่าว่าวิ่งเร็วแบบเจ้าวิ่งไปเพื่ออะไร คำพูดของเต่าทำให้หมาป่านิ่ง คิดก่อนมันจะหัวเราะเสียงดัง เจ้ามีคำพูดแปลกๆนะ แต่ข้าชอบงั้นเรามาแข่งกันดีไหม ถ้าเจ้าชนะข้าจะไม่แซวเจ้าอีก เต่ายิ้มกว้าง ตอบด้วยเสียงหนักแน่น ตกลง แต่เราจะไม่แข่งที่ความเร็ว เราจะแข่งว่าใครจะถึงยอดเขานั้นได้โดยไม่หยุดพักระหว่างทาง การแข่งขันเริ่มขึ้นหมาป่าวิ่งพรวดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ขณะที่เต่าเดินช้าๆ ด้วยจังหวะที่มั่นคงระหว่างทางหมาป่า เห็นแอ่งน้ำเย็นสดชื่นและคิดว่าข้าวิ่งเร็วกว่าเต่าตั้งไกลข้าพัก เดี๋ยวก็คงไม่เป็นไร หมาป่า ดื่มน้ำ นอนหลับอย่างสบายใจจนลืมเวลา ส่วนเต่ายังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ แม้จะเหนื่อย แต่ก็ไม่หยุดพัก เมื่อหมาป่าตื่นขึ้นมา มันรีบวิ่งไปที่ยอดเขา และพบว่าเต่ากำลังยืนรออยู่พร้อมรอยยิ้ม เจ้าเต่า ข้ายอมรับเลยว่า เจ้าชนะ ข้าประมาทเกินไป เต่าหัวเราะเบาๆ เจ้าวิ่งเร็วจริง แต่ข้าชนะเพราะข้าไม่หยุดเดิน บางครั้งการไปถึงเป้าหมายไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราเดินต่อได้หรือเปล่า ตั้งแต่นั้นมา หมาป่าและเต่ากลายเป็นเพื่อนกัน หมาป่าเรียนรู้ที่จะช้าลงบ้าง ส่วนเต่าก็สนุกกับการฟังเรื่องราวแปลกๆ จากหมาป่า ข้อคิด ความเร็วไม่ได้สำคัญที่สุด บางครั้งความสม่ำเสมอ และความตั้งใจก็เพียงพอที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ